สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมArma 3 mod DC หรือเปล่าจำไม่ได้แฮะ นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เมืองชโนรัสไม่ใช่เมืองชโนรัสอีกอยู่เมืองชโนกอตนะครับแต่ว่า map ชโนรัส โดดล่มมาเลยมือชิบหายเบย โอ้ย บ้านหลังนี้เช็คไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้ด้วยซ้ำโอ้โอ้เสียงปืน โอ้ no ยิงตูหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่มั้ง <laughs> โอ้ยรถขับผ่านหน้าเลย ชิบหายเอ้ย ของยังไม่ค่อยจะมี ไปไหนเดี๋ยววะ โอ้ปล่อยผมไปเถอะ ผมมันคนไร้ของ โอ้ย ไหนวะเมื่อกี้รถไปไหนแล้ว รถมันไปไหนแล้ววะ เสียว เสียงปืนก็มารถก็มา ผมว่าไอคนที่ยิงอ่ะมันยิงใส่รถคันนี้แน่ๆเลย นะครับรถคันที่เพิ่งขับผ่านไปอ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะหนังสือโป๊เหรอไม่ใช่ครับ น่าจะเอาไปก่อฟืนได้มั้งมันเป็นกระดาษไม่รู้เหมือนกันครับเรื่องระบบการคราฟนี่ผมบอกเลยนะผมทำไม่เป็นสักอย่างนะครับทั้งเรื่องการสร้างบ้านหรือว่าการซื้อของนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นเฉพาะเวอร์ชันแบบดั้งเดิมอ่ะแบบเอาชีวิตรอดเน้นๆเลยอ่ะนะครับก็คือซื้อของไม่ได้เกิดอยากจะมีที่อยู่ก็ต้องทำเต็นท์นะครับ ทำเต็นท์แล้วก็ทำเป็นที่พัก แล้วก็เก็บของไว้ในเต็นท์อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้มันทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ หาอาวุธติดตัวก่อนครับตอนนี้อย่างขวานไม่ก็โคบา สักชิ้น โอเคตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วเดี๋ยวขอปรับแกมมาคืนก่อน แกมมาไหนวะ โอเคสว่างแล้ว อันนี้ปรับให้หรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าที่มันเล่นกระตุกกระตุก VSync ก็ปรับด้วยเหรอ เดี๋ยวเขาไปปรับคืนนะครับ คืนปรับตอนนี้เดี๋ยวมีตาย VSync นี่มันตัวทำให้เครื่องแหลกเลยเนี่ย มันปรับแสงเงาอะ <laughs> โอ้ยบางทีอาจจะไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟแล้วมั้งเนี่ยที่แหลกๆนี้ มันมาก แค่เดินก็มันแล้วกระตุกจนมันด้วยโอ้ย อย่างนั้นด้วย โอ้ <laughs> เข้าไปนี่ครับแบบเป็นมอดเนี่ยผมชอบมาดักตรงนี้ครับเนี่ยครับหมอบตรงนี้ หมอบปุ๊บแล้วก็เล็งเอาไว้เลยครับเนี่ยหมอบเงี้ยครับแล้วก็ถือปืนเล็งแล้วใครเข้ามาก็ยิงครับนึกถึงวันเก่าๆผมเล่นกับคนที่ผมที่เพิ่งเจอหน้ากันด้วยครับ ประมาณ 7-8 คนครับแล้วเขามาเจอผมคนเดียวโดดๆแล้วเขาบอกว่าโอ้น้องมีกลุ่มหรือเปล่าอ่ะไม่มีครับพี่ขออยู่ด้วยคนนะพี่ยังไงครับตอนนั้นยังเป็นเด็กคือหมออยู่เลย เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วครับผม ว่าแต่ของมันหายากจริงอะไรจริงอะเนี่ย ขนาดเดินตามในเมืองแล้วยังไม่เจอเลย บังเอิญว่าตูเดินที่โล่งไงผมไม่ได้เดินเข้าไปในตึกซะหน่อย เล่นมุกเองตบเองด้วย โอ้ย จะกระตุกอะไรกันนะกันนะ เดินกลางเมืองดุยๆอย่างนี้แหละมาเลย มาเลย I am never die บอกเลย never die เช็คตรงนี้หน่อยตรงนี้ถึงจะไม่ค่อยมีปืนก็ รับประกันได้ ของเกิดยากมากในนี้ มีไหมมีไหม มีหมวก หมวกลอยได้ อย่างน้อยก็หมวกนี้เลยครับหมวกของพี่สิงโตนำโชค นี่เลยต้องร้องเจ็บจีต่อเอาไม่ใช่มันคนละ <laughs> มันคนละศิลปินแล้วเนี่ย นี่ฮิปแพ็ค เก็บไว้ยามป่วย ถึงจะไม่ค่อยได้ป่วยตายก็ <laughs> ส่วนใหญ่จะโดนยิงตายมากกว่า เอ้ยนี่ไงบ้านแบบนี้มันมักจะมีของเริ่มต้น อย่างจำพวกปืนพกไม่ก็กระเป๋ากากๆก่อนนะครับ อะไรอ่ะเก้าอี้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ นี่ ไงแม็กกระสุนเก็บไม่ได้ของเต็ม ไม่เก็บก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแม็กปืนกลด้วยแล้วก็ปืนกลนี่คงจะไม่ใช่หาง่ายๆไอ้ งั้นต้องเช็คชั้น2ครับชั้น2หลังบ้านหลังบ้านเฮ้ยกระเป๋า เอ้ยไม่ใช่ดิเสื้อผ้า นี่ครับ ตอนนี้เรามีหมวกของพี่สิงโตนำโชคนะครับหมวกนำโชคจำไว้นะครับหมวกนำโชค ถอดครับถอด เอ๊ะเหมือนผมได้ยินเสียงครับ เสียงฝีเท้าหรือเปล่า โอ้โหนี่มันเก็บทีนี่ก็เต็มเลยเอาชุดขาวดีกว่า ชุดนี้ดีสุดแล้วเก็บของได้เยอะ นะ ไปต่อครับอยากเจอกระเป๋ามากเลยเนี่ย คือก็อย่างที่บอกครับคราฟไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ โอเค ตรงนี้มีหมวก ไม่เอา เราจะเอาหมวกพี่สิงโตนำโชค หมวกนำโชคนะครับ หมวกนำโชค ชีวิตเราต้องเจอแต่เรื่องดีๆ แน่ๆ โอ้ <laughs> โอแค่พูดก็ดีอะเนี่ย แค่เล่นก็เริ่มดีแล้ว เปล่าประชด เน้นๆเลย อะไรจะแหลกปานนั้น ในนี้ล่ะ อย่างน้อยๆ ขอปืนพกสักกระบอกเถอะ ปืนพก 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 ถึงเราจะมีปืนพกประจำกายอยู่แล้วก็เถอะ แต่อยากเอาแบบที่มันยิงได้ ไปพกเราก็ยิงได้นี่หว่า <laughs> เอ้ย เดี๋ยวคลิปโดนแบน ไม่เอา 18 บวกซะงั้น หายากจังเว้ย งั้นต้องไป Fire Station แหละ ไอ้นี่มันไม่ใช่ทางไป Fire Station นี่หว่า Fire Station Fire Station โอ้ย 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 ใครยิง ใครยิงฟ้า หรือจะเอา มีเหลืองอะมีเหลือง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอมีของก่อน เดี๋ยวตามไม่มีเหลืองด้วย ไหนวะ Fire Station จำได้ว่าอยู่ลึกๆในเมืองหน่อย Fire Station ในเชอร์โนก็อตนี่ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ รู้สึกจะมีอยู่2ที่หรือเปล่า โอ้โหย เป็นไปได้ยิ่งไร ไอ้ปืนทำไมมัน แม็กเพียบเลยเนี่ย ทั้งแม็กทั้งปืน อย่างนี้ของทิ้งไปเลย ทิ้งไปก่อน เก็บแม็กมา เก็บแม็กมา อ่ะ เก็บได้แค่นี้แหละ อันนี้ โอ้โห กินไปตั้งครึ่งหลอด เฮ้ย น้ำหิวแล้ว ทิ้งไปสักแม็กแล้วก็ดื่มก่อน เอ้า มันดื่มไงแล้ว ลืม อ๋อ มันต้อง use อ้าว use ไม่ได้ ชิบหายแล้ว คือจำไม่ได้เลยครับ ว่ามันแดกไง นั่งก่อน นั่งก่อน อ๋อ ดื่มไปแล้วนี่ว่า โอเคดี ไป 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 ไปซุ่ม ไปซุ่ม มีปืนแล้ว reload reload ทำไมไม่รู้เหมือนกัน ปืนไม่มีกล้อง โอ้ นึกว่าแถมกล้องมาให้ ปืนอะไรวะ น่าจะเป็นปืนสไนป์นะครับ โอ้ย ดูชื่อหน่อยสิ MK18 ABR 7.62 ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปืนหรอก <gasps> ปลาเก๋า โอ้มี2แบบให้เลือก แบบไหนดี อันนี้แบบ 10 10 นี่คือเก็บได้10ช่องหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันเป็นชื่อกระเป๋า อันนี้น่าจะใหญ่กว่านะ Assault Pack เนี่ย น่าจะใหญ่กว่าคิดว่านะไม่รู้ครับ เดาไปงั้นแหละ โอเคมาใส่โอ้โหดูเลยครับใส่ เหลือพื้นที่เยอะ แล้วก็หนังสือโป๊ เรียก magazine ก็ได้นะ เรียกหนังสือโป๊มัน ฟังแปลกๆถือปืนไว้ดีกว่าครับระยะตอนที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยต้องปรับให้เป็นแบบมุมมองแบบ FPS นะครับ ตอนที่ว่าเราจะยิงคนเนี่ยจะได้ยิงง่าย นะครับถึงจะทัศนวิสัยในการมองมันจะไม่ง่าย ก็คือเราจะไม่เห็นด้านหลังได้เลย เฮ้ยตู้จะขึ้นชั้นสอง หมวกพี่สิงโตนำโชคไม่เป็นไรเห็นไหมนำโชคจริงด้วย หมวกนำโชคเจอปืนเจอกระเป๋าสองแบบเลยด้วย แล้วฉันก็เอ้ยเย่เย่ เสียงเยี่ยมาก ตรงนี้ดิ มีของไหม ลงด้านล่างดีกว่าเราจะไป fire station กันแล้ว ผมว่า fire station นี่มันอาจจะมีคนดักอยู่ก็เป็นได้ คนชอบดักนะยิ่งตรงหลังเขาอะหลังเขานี่มีแน่ๆ <laughs> ไม่กล้าโผล่หัวออกไปข้างนอกเมืองเลยเว้ย ต้องเดินดุยๆแอบๆหน่อยนี่แหละ เมื่อกี้ผมโผล่ไปตรงนี้รู้สึกว่าจะมี เปี้ยงปังเปี้ยงปังหรือเปล่าเนี่ยครับตรงนี้ผมมันต้องมีอ่ะมันต้องมีแน่ๆเลย อ๋อนี่ก็กระตุกจุง เดี๋ยวต้องไปปรับค่าแล้วครับรอให้ตายก่อนไปแช่งกันงั้น รอให้เราเจอเป้าหมายก่อนสักคน แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปปรับตั้งค่าครับ วิ่ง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  เฮ้อ ไหน มีคนบ้างไหม มีคนหรือเปล่า ไปได้ยินเสียงรถ ใช่เปล่าแว่วๆเมื่อกี้ แอบก่อนเผื่อมีคนมีสไน โอเค เอ้ยยา กระตุกงี้เลยเหรอ ตุกกิ้งกิ้งเข้างี้แหละ กระตุกนี่โหดสัตว์มาก ฮัลโหล Fire station อยู่ไหนแล้ววะผมจำไม่ได้ ฮึดโอ้ย ข้ามไป รีบข้ามรีบไปกูเสียว เข้าไปในบ้านดีกว่า Flare จุดให้มันเห็นเหรอ ไม่เอาครับ หายากเอ้ยอันนี้ขวดน้ำหรือเปล่าเนี่ย ของมัน drop หรือคนมันเอามาทิ้งเอาไว้วะ มันตั้งโดโดงั้นเลยครับ เสียวจริงๆนู่นไง fire station เจอแบวเจอแบว ไม่เป็นไร ชีวิตมีครั้งเดียวเกิดได้หลายครั้ง <laughs> มีได้หลายครั้ง ไปเลย ตายเป็นตาย ไม่ใช่ตายกับอะไรหรอกตายกับกระตุกนี่แหละ ตายเป็นตาย มีคนอยู่ไหมวะ เมืองนี้ผมว่ามันก็น่าจะมีพวกซุ่มอยู่แน่ๆ จากตอนแรกเนี่ยเริ่มเข้าเมืองก็มีเสียงกระสุนพร้อมกับรถผ่านหน้าผ่านตาไปเลย มันต้องมีคนแน่ๆ ไม่เป็นไรเรามีหมวกพี่สิงโตนำโชค <laughs> เรามีหมวกกัน headshot หมวกนำโชคไง นี่แหละ หมวก headshot โอ้โหบ้านคน ตรงนู้นเลยครับ บ้านคนเลยครับ ตรง fire station เลยครับ เอางี้เลยนะเอางั้นเลย คือไม่คิดจะให้เด็กใหม่ได้สัมผัสปืนบ้างเลยอ่ะ โอ้โหมันเสียวอ่ะมันเสียวมากๆไปดูคลิปฝรั่งไม่ใช่ดิผมไปดู ปืนลั่นโอ้โหอย่างนี้คนก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมือง ชิบหาย เวยเนยปืนลั่น จะเปิดประตูแล้วมันเผลอตัวทุกทีเลย เล็งไว้ก่อน เฮ้ยตอนเล็งรู้สึกจะไม่แหลกไง เฮ้ยมีมาหรือเปล่า มีมาหรือเปล่า อะไรเนี่ยโอ้เจอคนแล้ว เจอคนแล้ว ต้องถอยมุมสุดก่อน โอ้เขายิงมาจากไหนกัน หมอบหน่อยดีกว่าครับ เมื่อแต่มันจะมาทางไหนวะ ลุ้นไหมครับ ลุ้นไหมครับถามใครวะเนี่ย ถามใจตัวเองลุ้นไหม ลุ้นสิ ไหนวะเมื่อกี้เห็นครับคนแน่นอนอ่ะ ใส่ชุดขาวด้วย เหมือนเตรียมมาบวช ให้ตูใช่เปล่า ไม่ต้องเลย ตูมีหมวกพี่สิงโต เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับจะออกกันนะครับ เตรียมยิงให้ดี เตรียมออกแล้วนะโว้ย โอ้ยโอ้ยยิงกันแล้ว ตายไอ้ AI ไอ้เชี่ย นึกว่าคน หัวขวด ลุ้นเยี่ยวแท็บเล็ต AI มาป้วนเปี้ยนอะไรในเมืองเกิดวะ ฮะ ตอบตอบอ๋อมึงตายนี่วะ วิ่งตรวจก่อนนะครับก่อนจะไปค้นศพ ถ้าเกิดศพมีน้ำนี่ก็อาจจะเป็นคนก็เป็นได้นะ ผมเดาไว้ก่อนนะครับ โอ้โหนี่มันที่โล่งเลยแอะ ที่โล่งบ้านคนเลย เสียวจริงๆ แน่เผื่อมีสไนซุ่มอยู่ไม่กล้าไปค้นครับศพ เอาวิ่งดูศพก่อนก็ได้ทั้งนั้น มี AK ด้วย น่าจะ AI อ่ะคือชุดมันครบสูตรเกิน ปืนพก อาหารเก็บให้หมด AK ก็เก็บไว้ โอเค น่าจะ AI ครับ AI แหละAI แหละ <laughs> จะย้ำทำไม โอ้ยนึกว่าคน ลุ้นแทบเยี่ยวเหนียว เดี๋ยวไปหลบในป่าดีกว่าครับ ว่าแต่แปลกนะครับ AI มันมา โอ้ย AI มันมาเกิดในเมืองนี่เหรอ คือนี่มันเมืองเริ่มต้นเลยนะ ถ้าคนไม่มีปืนมาเจอเข้าแล้วมันไม่ชิบหายเหรอ รอดได้เพราะหมวกเลยเนี่ยเฮ้ย ปืน เฮ้ยทำไมปืนเฮ้ยเกราะด้วย เกราะด้วย ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะ ปั๊มน้ำมัน <laughs> มีเกราะด้วย นี่คือเด็กปั๊มมีปืนแล้วก็มีเสื้อเกราะด้วยนะครับ วิ่งดุยๆมันที่โล่งๆนี้แหละ ตายเป็นตายได้ คือผมว่าชุดดำมันก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะเนียนตอนมืดอะ แล้วก็ไอชุดเมื่อตะกี้นี่ผมลืมเก็บครับพอดีรีบไปหน่อยกลัวไอคนที่มัน <gasps> อดใครอะ เอ้า ไม่ล็อกซะงั้น ไม่ล็อกก็เสร็จโจรเนี่ยครับ ไปแล้วเด้อ อุ้ย กำแพงพังเลย ว่าแต่มันมีกฎห้ามขโมยรถคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดมีโอ้ผมโดนแบนแน่ๆเลย โอเคครับสำหรับเกม Arma นะครับ Arma 3 mod นี้นะครับ mod <laughs> แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างด้านใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับของเซิร์ฟนี้เนี่ยโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะครับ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 